ไซมอนฉันรู้ว่า ฉันไม่ได้มองนะ
โอเค อืม อ้าว กดไปแล้ว โอเค อะไรข้อความอะไรอ่ะ ข้อความอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ไปเดินไปต่อ อุ้ย อะไรอ่ะ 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 อืมน่าเกลียดอ่ะอ๋อโอเคโอเค คนแคระเหรอ ไม่รู้เลย โทรศัพท์ รับสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคนดี ไม่รู้ใครโทรมาวันเดียววันเดียววันเดียวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้
Palopitica? Uh. Slano Gabo.
ใครก็ไม่รู้ โอเค โอ้ เมื่อกี้ตู้โทรศัพท์ บุดเข้าไปในดิน ไปเดินไปต่อสร้างมัน เดินไปต่อเดินไปต่อ นี่ก็โจก เอ๊ะ เออ อะไรหมีเหรอ หมี หมี อีกรอบนี้ มีคนอยู่ โอเค โอเค หืม ฮะ โอ้ เฮ้ย ถึงน้ำชาสักหน่อยแล้วกัน เออ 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 อืม โอเค คือนี่คือว่าวันนี้ผมไม่สบายครับ โอ้ ดอกอะไรไม่รู้เก็บสักหน่อยแล้วกัน โอเค เออ นี่ อืม เย่ โอ้ อาหารมาสักหน่อยแล้วกัน ชื่นใจ
ถ้างั้นเธอก็ไม่หายนะสิ เชื่อเถอะ มันดิ้นได้ด้วยอะ
เกมแรกนะเกมแรกเกมแรก อีกแรก เกมมันแหลก มีประตูอยู่ ประตูต้องเปิดหรอก เดี๋ยวด้านหน้า ประตูโอ้ประตูจะยังเปิดไม่ได้ นี่ชื่อเกมเอ้ยลืมลืม ลืมแนะนำตัว สวัสดีครับอยู่ช่อง gunx ห้าครับอยู่ในเกม เฮ้ยผมอ่านไม่ออกสร้างมาแล้วกัน นี่นี่ชื่อเกมนี่ชื่อเกมอันที่ลอยอยู่บนหัว ชื่อเกม แล้วตัวอ่านเอาเองกดกดกด โอ้ยน่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย เดินไป เราจะแบ่งเป็น part part ของเกมนี้จะแบ่งเป็น part มีกบมี เป็ด มี คนแคระ คนคนแคะ เอาเอาเกมค้างเรียบร้อยเอาเกมค้าง
แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงเลยค่ะ
โอเคเราจะผ่านไปแล้วสี่นาที
แต่ฉันพนันได้เลยว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องรู้ว่าเธอเป็นคนในการศึกษานะคะ
เอา
เขาก็จะตกหลุมรักเธอ เธอต้องอ่านให้จบแล้วเธอ แต่ถ้าอ่านหนังสือไม่ออกเขาคงไม่รักเขาคงคิดว่าเธอโง่ ไร้ค่า ไม่ต่างกับเขา
เอ้ย ของเอวา ก็คือสาม เดี๋ยววันนี้ไง ไอ้ตัวเป็ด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 ต้องต้องมีเออ โอ้กุญแจ เออ เออก็เออ เออไม่รู้ โยนมา กุญแจผีเสื้อบินมาหาเรา
คุณแอนแนทวันนี้ฉันจัดการเอง ฉันทราบมาว่าเมื่อก่อนคุณเคยทำงานในกองทัพ รู้เหรอครับ ตัวใช่แล้วครับ ฉันทำงานที่ค่ายรถเชียร์ทำอาหารให้ทหารกินแล้วก็แข็งแรงกันทุกคนเลย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ งั้นก็ ทำซุปให้เด็กก็ดีนะคะ คุณคงจะทำ
Kajuhaji kulukun.
ซุปข้าวโอ๊ต
กุญแจไง
เทไป
กุญแจก็กุญแจนี่ไง กุญแจมาไข
แล้วมีเปลือกมะเขือเทศ
กุญแจต้องไขได้ ไขบ้านเนี่ย เปิดเลย
ของหมดไปก่อน
เอา
แล้วก็ใส่เปลือกปลาหมึกลงไปด้วย
เราเล่นไงเนี่ย puzzle เนี่ย
กินเลยสิ
ดูเหมือนว่าน่าต้องให้ ต้องขอเป็นสีแดงทั้งหมด
เอาไว้จะได้ไปรบกับเขาได้
น่าจะทำได้ไงอ่ะ ไอ้ต้องขอเป็นสีแดงทั้งหมดเหรอ
ได้นะ กลิ่นนี้ คือกลิ่นของผู้กันใช้ เอาละ
โหละ puzzle นี้เล่นไงวะเนี่ย
เราหิวแน่เลย เราจะอดตายไปนานแค่ไหนเนี่ย
โคตรยากเลย puzzle นี้ puzzle นี่
นี่พวกเธอจะนอนขี้เกียจบนเตียงกันทั้งวันเลยเหรอ อีวานเจลี่ นี่พวกเธอเป็นทาสกันเหรอเนี่ย ดูเอาน่าจะรู้แล้วนะอี
เย้กว่าจะผ่าน
มาดามคนนี้ต้องเป็นแม่
puzzle นี้
มาดามไม่สบายแล้วก็ให้กินอาหารเมือกเมือก
จิ้มเลย
อืม
เอออะไรกระถางไม้กระถางไม้
เธอคงรู้ว่าทำอะไร
โอ้ยรดน้ำโอ้ยรดน้ำโอ้ยรดน้ำ
ดีทีเดียวเลยได้ และได้ทานอาหารอะไรอ่ะ
ไม่ผมเพิ่งไอเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณพูดว่าเนซึโกะ
อะไร
เอาละเด็กๆได้ยินว่าจบแล้วทั้งวันเลยนะแต่ก็ดีขึ้นแล้ว
โอเค
ไม่ใช่ครั้งที่
ถาง รดน้ำ
Kajukunalu.
โอเคระหว่างสามก็สี่โอเคตีแปดนาทีละ นี่จะเป็น part แรกนะครับเป็น part แรกแรกแรกสุดเลยเป็น part แรกสุดเลย ก็จบ part แรกก็ เดี๋ยวก็ไปต่อภาค part สอง สังกะสีที่รอโคตรนานเลย ก็ว่าอยู่โอ้เอา ไม่ต้องไม่ต้องมาตอบสนองหรอก นี่ดูนะเอวตัวนี้ แล้วก็สูด สูด
Ruxetti.
อ่าสูดกินน้ำจากกระถางต้นไม้ โอ้ มงกุฎลอยได้
Hmm.
ก็อ่ะอ่ะ เมื่อกี้เสียงยูเบอร์ของช่อง gunx five ครับ
ทำไข่คนกับขนมปังให้เด็กๆกินหน่อย ตอนนี้หาย
อ้าวอ้าวอ้าว
ฉันทำให้เองก็ได้ค่ะมาดามแม็กซี่
จะชินจะชินได้ออกไปก่อนได้ไหมก็ทำช่องอยู่
ทำคลิปไม่ได้ทำช่อง
เอ้ยทำคลิปเออไอคนทำช่อง gunx five เอ้ยไม่ใช่ gunx five โอเคได้ชินนะ
ไม่เดี๋ยวก็โหลดใช้มันซอมบี้อยู่แต่ว่าเวลาคงไม่ได้เล่นเพราะอะไรวะ ก็เขาเขาใช้มาเล่นด้วยชื่อว่านี้นะ
อืมโอเค สวัสดีเพื่อนไปดีกว่า สวัสดีเพื่อนไปดีกว่า
อ๋อ
โอเค
อ๋อ ไปก่อน
จบ part แรกครับโอเคเราค่อยต่อ part สองกดโหลดไว้เลย
บทที่สองลุกขึ้นเมื่อบอกให้ลุก
ใช่ โหลด save ไว้
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ก็ไปอ่านจบ part แรกนะครับ โอเค ชงน้ำชา โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมติดตามด้วยกันในค่าและโอเคในชิ้นด้วย มีสองเลยนะบ๊ายบายแล้วก็เขียนว่ากันในค่าเฉยๆ